11 เรื่องนางกีสาโคตมี มัจจุราชย่อมพาเอาคนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์เลี้ยง มีใจข้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่พัดพาเอาชาวบ้านที่หลับไหลไปฉะนั้น เราย้อนมาที่จิต มาฝึกจิต เหมือนเดิมคือ สำรวมจิต รักษาจิต สงบอยู่ข้างใน ยังคงไม่เผลอ จิตก็ยังคงสงบ เมื่อใดเผลอ ความสงบก็หายไป ความซัดส่ายความฟุ้งซ่านแห่งจิตก็ปรากฏแทนที่ เรื่องต่างๆมากมายก็ปรากฏ เมื่อใดมีสติใหม่ก็กลับสงบใหม่ ใจไม่เลื่อนลอยไป ไม่เผลอเรอไป เมื่อสติอ่อนด้อยลงไปการรักษาสติลดน้อย ลงไป เรื่องอื่นก็แทรกเข้ามาในจิต เรื่องอื่นหลากหลาย ก็แทรกเข้ามาในจิตต่อเนื่องกันไป เมื่อใดมีสติตั้งสติได้ก็หยุดได้หยุดแล้วรักษาจิตก็ยั้งได้ ยั้งแล้วสงบเพราะตั้งสติได้ พอเท่านี้ก่อน มีสติคือตื่นเผลอคือหลับเพราะฉะนั้นกลางวันที่เราตื่นอยู่ก็มีสองอย่างคือ ตื่นและหลับ อะไรมากกว่ากัน ถ้าตื่นมากหลับน้อยจากสติไปสู่สมาธิจากสมาธิไปสู่ปัญญาจากปัญญาไปสู่วิปัสสนา จากวิปัสสนาไปสู่โลกุตระ ถ้าหลับมากตื่นน้อย จากสติก็อยู่ตรงสตินั่นแหละ อยู่ตรงสติแล้วก็สติอีกนั่นแหละ5 ปี 10 ปี 20 ปีก็อยู่ตรงสติเพราะหลับมากตื่นน้อย หลับนานเกินไปหาสติไม่เจออีก ตื่นไม่เป็นอีกต้องฝึกจิตใหม่อีก ดังนั้นผู้ปฏิบัติจิตจะสูงขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ว่าตื่นมาก หลับน้อยจะเลื่อนขั้นได้ ถ้าหลับมากตื่นน้อย เลื่อนขั้นไม่ได้ ไม่ชำนาญต่อสภาวะ อย่างนี้เรียกปโยคะสมบัติ บุคคลล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ให้เวลาเต็มที่ จิตสูงขึ้นได้ ทีนี้ ถ้าฟังคำว่าหลับคำว่าตื่นเนี่ยยังไม่ศักดิ์สิทธิ์พอใช่ไหม ฟังคำนี้แหละ ตอนที่ไม่มีสติเหมือนคนตายไปแล้ว ตกลงตอนเราตื่นอยู่เนี่ยมีสองอย่างคือ เป็นกับตาย ที่บางคนฟังเป็นกับตายนี่มันแรงเกินไปฟังแล้วมันไม่ไหว ไม่มีความสุขก็ฟังสองคำแรกคือ อะไรตื่นกับหลับ บางคนตื่นกับหลับมันไม่แรงพอต้องฟัง เป็นกับตายเอาสักคู่หนึ่ง เฉพาะเหมือนกันคือตื่นคือมีสติ เจริญสติคือตื่น เจริญสมาธิเจริญปัญญาเจริญวิปัสสนาเหมือนกันคือตื่น ตอนที่เผลอไปล่ะเว้นว่างไปล่ะ หลับ ทำนองเดียวกันมีสติเจริญสติอยู่เหนือกว่านี้คือเจริญสมาธิเจริญปัญญาคือ ยังไม่ตาย ยังเป็นอยู่ ยังว่ายน้ำไปหานิพพานได้ว่างั้นเถอะ เมื่อใดเผลอ มาลอยตามน้ำไป น้ำพาไปนู่นเนี่ยออกทะเลไปนั่นคือตาย ที่ทำนองเดียวกันใกล้ตายมีสติล่ะ ก็เรียกว่า ตื่นน่ะเป็นน่ะเพราะฉะนั้นชาติหน้าไปสู่ภูมิของกุศล กุศลส่งไปให้ได้รับกุศลวิบาก แต่ถ้าใกล้ตายหลับอยู่อ่ะตายอยู่อ่ะ จิตก็ซัดสายไป มีโอกาสจะลงอบายเพราะฉะนั้นที่ฝึกมา ไม่สามารถจะรักษา ให้ตน ไปสู่สุคติได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกแล้วแม้จะได้ผลระดับหนึ่งเรียกว่าเห็นผลประจักษ์แล้วได้ผลระดับหนึ่งแล้วยังต้องอาศัยความเพียรอยู่ไม่งั้นแล้วตื่นก็เหมือนหลับเป็นก็เหมือนตาย ถ้าใกล้ตายยังตั้งสติไม่ได้อีก ที่ฝึกมาเนี่ย อาจจะช่วยไม่ได้ หมายถึงไปสู่ภพชาติหน้านะแต่ทำมาอย่างไรก็ตามไม่ไร้ผล มีผลแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่ประจักษ์เห็นผลด้วยแล้วก็รวมถึงรักษาจิต ไปสู่ภพหน้าได้ด้วยหรือเปล่า อยู่ที่ตน อยู่ที่ความเพียรของตน หรือใช้คำว่าอยู่ที่สติของตน การเจริญสติของตนเนี่ยก็ได้ ทุกคำถูกต้องหมด ถ้าเข้าใจ พระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันทรงปรารภนางกีสาโคตมี ที่แสดงมาแต่ต้นว่า ผู้ใด ไม่เห็นอมตะบท พึงเป็นอยู่ตลอด100 ปี ความเป็นอยู่วันเดียว ของผู้เห็นอมตะบทประเสริฐกว่า อันนี้คล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นโสดาบันเนี่ยอยู่วันเดียวนี่แหละถึงนิพพานมาแล้วเนี่ย กับปุถุชน อยู่มา100 ปี ดำรงชีพอยู่มา100 ปี คุณอานิสงส์1 วัน ประเสริฐกว่า100 ปี ที่ถ้าเทียบอย่างนี้คล้ายๆกับว่า คนจะถึงนิพพานอยู่แล้วพอฟังแล้วจิตมีกำลังใจเราจะถึงนิพพานอยู่แล้วไปนิพพานดีกว่านั่นคือ ถ้าเทียบกับคนถึงระดับวิปัสสนาญาณฟังพระสูตรนี้จะรีบไปนิพพานเลย แต่ถ้าไกลนักมันยัง นึกไม่ออกอ่ะ เพราะว่าวิปัสสนาก็ไม่เห็น นิพพานก็ยังไกล และรวมถึงบางคนพอฟังเขานิพพานปุ๊บ วางใจเลยตัดใจเลยมันยังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่ได้ ฟังแล้วไม่มีความสุขฟังแล้วฉันทะไม่เกิด อย่างนี้คือยังไม่ตรงกับตนเพราะยังไม่ได้เข้าไปใกล้ ที่ท่านลดลงมาหน่อยใช่ไหม ปัญญา1 วันกับ100 ปีที่ไม่ถึงปัญญา1 วันประเสริฐกว่า สมาธิ1 วัน กับ100 ปีที่ไม่ถึงสมาธิ1 วันประเสริฐกว่า สติ1 วัน กับไม่มีสติ100 ปี1 วันประเสริฐกว่า หรือลดลงมาก็ได้ ทำความเพียร1 วันกับไม่ทำความเพียร100 ปี1 วันประเสริฐกว่า อันนี้คือเปรียบกับใครก็ตามอยู่ใกล้เฉพาะไหน เจริญเฉพาะนั้นเลย ฝึกเลยปฏิบัติเลย1 วันประเสริฐกว่าที่ไม่ถึง เพราะฉะนั้นทุกขั้นเนี่ย ประเสริฐกว่า100 ปีทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าผู้ฟังขั้นไหน ตรงกับขั้นไหน แล้วน้อมใจปฏิบัติ ก็ทำให้จะเลื่อนจากขั้นวิริยะมาสติได้จากขั้นสติไปสมาธิได้ จากสมาธิไปปัญญาจากปัญญาไปวิปัสสนา พอฟังนิพพาน1 วันเนี่ยถึงอมตะบทวันเดียวประเสริฐกว่า100 ปีนั่นคือคำของผู้ที่ถึงวิปัสสนาญาณจะไปทางโลกุตระ ก็จะกระจ่างตามลำดับ ก็สามารถเข้าถึงได้ที่อย่างถ้าเทียบบัญญัติใช่ไหม เราเจอเพื่อนเจอคนที่รู้จักเนี่ยพูดคุยเรื่องต่างๆมา100 ปี สวดธรรมะวันเดียว อะไรเดียวกัน สวด ดีกว่า หรือสวดไม่เป็นน่ะทำไงอ่ะ สวดไม่เป็น หยุดพูดมาเดียวดีกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้ สำรวมวาจาก่อนก็ได้นะเอาตั้งหลักตรงนี้แหละ ประเดี๋ยวใจมันก็ไม่ดิ้นรนไง เพราะส่วนมากที่พูดไปอ่ะมันไปทางโทษซะมากไง ต้องหยุดคือศีลไง พอศีลประเดี๋ยวสมาธิเกิดไงจิตเริ่มสงบทีนี้คำพูดเริ่มเปลี่ยนไงมาจากข้างในไง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่พูดตลอดไปนะหยุดก่อน ให้ใจไม่ดิ้นรนก่อนพอเดี๋ยวพอจิตเปลี่ยนแล้วพูดจากตอนที่จิตดีๆนั่นแหละ นั่นน่ะประเสริฐกว่า ก็ทำให้อย่างที่พระเจ้าตรัสถึงภิกษุสงฆ์นะว่าแม้จะอยู่ในอาวาสเดียวกันน่ะแต่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นน่ะไม่ต้องพูดกันหรอก แม้จะยกของ พระเจ้าตรัสว่ากวักมือนี่แล้วมาชี้เลย เอาชี้เก้าอี้ตัวนี้ สองคนอยู่ตรงนี้ ยกไปตั้งที่ไหนตั้งตั้งเสร็จต่างไป ต่างองค์ต่างไป ผู้เจ้าให้ทำอย่างนี้ ไม่ต้องพูด ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวจิตมันฟุ้งไปแล้วอยากจะพูดเรื่องอื่นตามมาเยอะเลย ตรงที่ไม่พูดนั่นแหละสงบ ถ้าอยู่ได้ จะสงบ ถ้าอยู่ไม่ได้ประเดี๋ยวไปที่อื่นเองอะเพราะใจดิ้นรน เพราะร้อน อย่างที่พระเจ้าตรัสนะคนมีแก่นสารจะอยู่ได้ใจมั่นคงนี่แหละจะอยู่ได้ แล้วพอถึงวันหนึ่ง จะมีความสงบ เหมือนกับว่าถ้าฐานของจิตระงับกิเลสได้ จะเป็นทางวาจาก็ตามเดี๋ยวกายเดี๋ยวใจจะระงับได้ตามมา เป็นเฉพาะจิตเป็นฐานของจิต สงบได้สำรวมได้จะมีความสงบต่อเนื่อง พระศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันทรงปรารภนางกีสาโคตมี ถึง ผู้มัวเมาในบุตร ก็คราวนั้นพระศาสดาตรัสถามว่าดูก่อนกีสาโคตมี ได้เมล็ดพันธุ์ผักกาด เพียงหยิบมือหนึ่งมาหรือ นางกีสาโคตมีทูลว่าไม่ได้พระเจ้าข้าเพราะในบ้านไหนๆก็มีคนตายทั้งสิ้น พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนกีสาโคตมี เธอเข้าใจว่าบุตรของตนเท่านั้นที่ตาย ก็ความตายนั้นเป็นของแน่แท้สำหรับสัตว์ทุกจำพวก เพราะมัจจุราชฉุดคร่าสรรพสัตว์ ผู้มีอัธยาศัยยังไม่เต็มเปี่ยมนั้น แล ลงไปในมหาสมุทร คืออบายภูมิ ดุจห้วงน้ำใหญ่ มฤตยูย่อมพาเอาคนผู้มัวเมาในบุตรและปศุสัตว์ ผู้มีใจข้องติดในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่ พัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ ให้ตกไปฉะนั้น เราก็น้อมมาที่จิต สำรวมรักษาจิต ถ้าสงบก็รู้อยู่รู้แบบจิตเบาๆจิตคลายๆ ถ้านิ่ง ก็รู้แบบสงบสงบ จิตเบาๆจิตคลายๆ จะไปสู่การเห็นสังขารทั้งหลายว่างเปล่าจากตัวตนได้ เมื่อใดจิตส่งออกไป ในอารมณ์รอบข้างก็ตามอารมณ์ไกลๆก็ตาม ที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ นั้นชื่อว่า มฤตยู ชื่อว่า ห้วงน้ำพัดพาไป เมื่อใดน้อมมาที่จิต สำรวม รักษาจิต สงบแล้วรู้อยู่นิ่งแล้วรู้อยู่ มฤตยูพาไปไม่ได้ ห่วงน้ำพัดพาไปไม่ได้ พาเท่านี้ก่อน ได้โสดาบันไหม ไม่ได้แสดงว่าแรงส่งชาติที่แล้ว แรงส่งวิปัสสนาไม่ส่งมา ในการจบพระเทศนานางกีสาโคตมีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ท่านมีบารมีแรงส่งมา เพราะฉะนั้นถ้าใครฟังเท่าท่านน่ะ แล้วถึงโสดาบันแสดงว่าแรงส่งมาแบบท่าน ถ้ายังไม่ถึงอ่ะ ก็ต้องหาแรงส่งตอนนี้แหละ สร้างที่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นคนที่ฟังธรรมะทุกสูตรสามารถทำจิตของตนให้ดีที่สุดได้ทุกคน ไม่ต้องเทียบกับใครเทียบกับตัวเรา คล้ายๆกับว่าถ้าฟังแล้วเนี่ยใจเรามั่นที่สุดเชื่อมั่นที่สุด วางจิตตรงที่สุดนี่คือดีที่สุดของเรา ที่อย่างใกล้ๆอย่างที่ท่านแสดงนะอย่างที่ ยกคำบอกอยู่เสมอว่าอย่างถ้าเราย้อนไปในอดีตนะเราเคยถึงวิปัสสนาญาณได้ยัง เคยยัง เราไม่รู้ ในภพภูมิภพชาติเราเคยเกิดถึงภูมิไหน เนวสัญญานาสัญญาเจตนะ เราจำได้ไหม จำไม่ได้ เพราะเรารู้ไหม ไม่รู้แต่เราเนี่ยฟังมาจากพระพุทธเจ้า ว่าเราเนี่ยเคยเกิดในเนวสัญญานาสัญญาเจตนะมาแล้ว ภูมิที่เราไม่เคยเกิดมีเพียงสุทธาวาสภูมิห้าเท่านั้นเราฟังมาแบบนี้ ทีนี้พอเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราเคยเจอผู้เจ้ายัง เคยเจอไหม เราเคยเป็นเวหพลาพรหมไหม เคยอายุเท่าไหร่500มหากัป เรา500เนี่ยน่าจะมีผู้เจ้าไหม มีไหมน่าจะมีนะเราน่าจะเคยเห็นไหม มันน่าเลื่อยไปใช่ไหม แล้วทำไมไม่ได้อ่ะ สงสัยเราน่าจะไม่ได้ทำตามนี้นะ อยู่ที่จิตเราเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ใช่อยู่ที่ข้างนอกแล้วล่ะอยู่ที่ข้างในแล้วล่ะ เราก็ไปตรงนี้แหละมัวหลับไหลอยู่เนี่ยแล้วนะมนุษย์ยูก็เลยพาไปอยู่เรื่อยไง คล้ายๆกับหาสภาพคำนี้ไม่เจอไง ก็ทำให้ในที่สุดอะ ถ้าอยู่กับสติเมื่อไหร่หมายถึงคนตั้งสติได้นะ ยังเจริญสติอยู่ยังรู้อยู่นี่คือตื่นนะ นี่คือยังไม่ตายนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เผลอไปนี่หลับแล้วนะ นี่มฤตยูคือความตายพัดพาไปแล้วนะ พอตั้งสติใหม่ ตื่นใหม่ ไม่ตายใหม่พอเผลอล่ะหลับอีกตายอีก ทำนองเดียวกันถ้าตายตอนมีสติล่ะ พาลงอบายไม่ได้ ถ้าตายตอนไม่มีสติล่ะ เข้าข่ายนี่เอง มฤตยูพาไปสู่อบายสี่ เพราะฉะนั้นอย่างนี้แหละเรียกว่า ต้องไม่ประมาท ไม่ประมาทองค์ธรรมก็คือสติสัมปชัญญะอีกก็ต้องกลับมาอีกอยู่ดี ในที่สุด ไม่มีใครไม่มีเรื่องอื่นหรอกอยู่ที่จิตเราอะว่าวางใจถูกหรือวางใจไม่ถูกถ้าถึงสติแล้วเจริญสติคือถูกไม่เจริญสติก็คือไม่ถูก ถ้ายังไม่ได้ล่ะทำความเพียรคือถูกไม่ทำคือไม่ถูก ในที่สุดอะ ตัวเราจะมีสองอย่างคือ ถูกกับผิด ใช่กับไม่ใช่มีแค่นี้ ที่ถ้าถึงสภาวะจริงๆคือสัมมาปฏิปทากับมิจฉาปฏิปทาถ้าระดับปัญญาจะใช้คำนี้ ถ้าไม่ใช่ระดับปัญญายังไม่ใช่คำนี้ ถ้ายังไม่ถึงระดับปัญญาเรียกว่าทำความเพียรหรือไม่ทำความเพียร เจริญสติหรือไม่เจริญสติ เจริญสมาธิหรือไม่เจริญสมาธิ ถ้าถึงระดับปัญญาจึงจะใช้คำนี้ อยู่กับปัญญาคือสัมมาปฏิปทาไม่อยู่กับปัญญาคือมิจฉาปฏิปทา แต่ในทุกคนมีสองอย่างก็คือใช่กับไม่ใช่ต่อธรรมะ อันนี้หมายถึงตัวสภาวะ ต่อการฝึกต่อการปฏิบัติ ก็ทำให้ในสุดนะจากทั่วไปนะทั่วไปหมายถึงว่าคนทั่วไปอะ ตอนที่มีความทุกข์นึกถึงอะไร อกุศลเก่าของเราส่งผล ตอนที่มีความสุขอะนึกถึงอะไร บุญเก่าของเราส่งผลเกี่ยวกับใครไหม มีใครมาหาเรื่องเราไหม ไม่มีหรอกมีแต่เราเนี่ยไปหาเรื่องเขาเนี่ยแหละ เรื่องก็เลยมาถึงเราไง กรรมของเราไง ก็ทำให้ในที่สุด เราเนี่ยเกี่ยวข้องกับกรรมของเรา นี่คือกรรมเก่าใช่ไหมปัจจุบันนี้ล่ะ เราก็เกี่ยวข้องกับกรรมของเราอีกเหมือนกันคือกรรมใหม่ ก็ทำให้ปัจจุบันเนี้ยเรามีสองคำคือกรรมเก่ากับกรรมใหม่ อย่างนี้เรียกว่า ไปสู่กรรมสกตาปัญญา เห็น กรรมเห็นผลของกรรมแต่ถ้านักปฏิบัติจะสูงกว่านี้นักปฏิบัติเรียกว่า ปัจจุบันนี้จะอยู่กับสองคำคือสัมมาปฏิปทากับมิจฉาปฏิปทา ตอนไหนทุกข์และสมุทัยครอบงำจิตตอนนั้นเป็นมิจฉาปฏิปทา ตอนไหนนิโรธและมรรค เกิดขึ้นในจิตเรียกสัมมาปฏิปทานี่คือผู้มีปัญญา ดังนั้นปัญญาก็เลยมีสองอย่างคือ กรรมสกตาปัญญากับวิปัสสนาปัญญาเนี่ยใช้คำนี้ก็ได้ นี่คือผู้มีปัญญา กรรมสกตาปัญญาก็เกิดจากการศึกษาเรื่อยๆแล้วน้อมพิจารณาบ่อยๆน้อมนึกบ่อยๆด้วยศรัทธา เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม พอถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่ง ปัญญาจะเกิดมาเองเห็นปุ๊บ รู้เลยว่านี่คือกรรมนี่คือผลของกรรม ดังนั้นปัญญาเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดนะ ปัญญากับศรัทธาต่างกันนะ ต่างกันยังไงส่วนนี้นะเทียบว่าซึ่งเราเดินทางไปไหนใช่ไหมเกิดเห็นสุนัขเนี่ย เกิดมันเจ็บอีกอ่ะเดินไม่ได้อีกอ่ะ นึกถึงอะไร โอ้กรรมของมัน กรรมมันกรรมเก่า กรรมเก่า ที่ถ้าเห็นสุดเห็นมนุษย์ก็แล้วกันนะพรั่งพร้อมเลยเพียบพร้อมเลย ปรารถนาอะไรก็ได้นี่คืออะไร บุญของเขาก็กรรมเก่าเหมือนกันน่ะ ที่พอเห็นปุ๊บใจเราอยากเป็นอะไร อยากเป็นฝ่ายไหน อะไรก็ไม่ถูกทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไง เธอพึงลงสันนิษฐาน เห็นทุกขตาบุคคลเธอเคยเป็นอย่างนี้มาก่อน เห็น ผู้ที่มีความสุขมีความพรั่งพร้อม แม้เธอก็เป็นคนอย่างนี้มาแล้ว ไม่ได้ให้หวัง ว่าเราอย่าเป็นอย่างนี้เลยขอให้เราเป็นอย่างนู้นเถิด อย่างนี้คือหวังกายภายนอกหวังกายอนาคตอย่างนี้ไม่ถูก กลายเป็นกิเลสนำไป ต้องคิดไปในทาง ดับเลยใช่ไหม ไม่หวัง กายอื่น ก็ต้องมาจากการไม่ยึดกายนี้และไม่หวังกายอื่น ปฏิปทาคือ อริยมรรคมีองค์8เป็นเหตุให้ดับ กายนี้และไม่หวังกายอื่น ทีนี้การที่บุคคลเห็นและน้อมนึกถึงเปรียบเทียบกับกรรมและผลของกรรมนะบ่อยๆอ่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เชื่อ แน่ใจ พอถึงเวลาหนึ่งเห็นปุ๊บจิตมันเป็นแบบนั้นเลยนี่กรรมนี่ผลของกรรม นั่นคือ ชำนาญต่อกรรมและผลของกรรมเรียกว่ากรรมมสกตาปัญญา พอฟังพอเห็น ได้เห็นการกระทำได้ฟังคำพูดจิตจะไปลงที่กรรมเลย นี่บุญนี่บาป พอเห็นสุขเห็นทุกข์ล่ะจิตลงที่วิบากเลยนี่ผลจากกรรมนี่ผลจากกรรมนั่นแหละคือคนมีปัญญา พอมีปัญญาบ่อยๆล่ะจะไปทางสัจจานุโลมิกญาณ พอเห็นเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนี่คือทุกข์คือสมุทัยเลย ต้องพ้นออกจากสังสารวัฏอย่างเดียว เดี๋ยวนี้คือกิเลสจะไม่พาออกนอกไปเลย ทีนี้คล้ายๆกับว่าถ้าเห็นอย่างกรณีนะผู้ที่พรั่งพร้อมเลยปรารถนาอะไรก็ได้แบบนั้นนี่คืออะไร ผลบุญใช่ไหม แล้วเขาดีไหมแบบเนี้ย ดีไม่ดี เขาอยู่สัจจะไหนเนี่ย ทุกข์และสมุทัย ขาดอะไร นิโรธและมรรค เพราะถ้าเห็นแบบนี้เราอยากเป็นแบบนี้อีกไหม เราก็ย้ายทุกข์เราไปหาทุกข์เขาไหม เหมือนกันนะเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมก็ทุกข์ใช่ไหมเทวดาทุกข์ไหม ทุกข์เราจะย้ายทุกข์ไหม ไม่ย้ายนิพพานดีกว่านะเอา ย้ายทุกข์ไปหานิพพานเลยดีกว่าอันนี้เรียกว่าไม่ติดในกายนี้และไม่หวังกายอื่นเพราะกายนี้ก็คือทุกข์กายอื่นก็คือทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าย้ายจากทุกข์ก็ต้องไปนิโรธเลย ถึงจะถูกตามพุทธพจน์อย่างนี้คือผู้มีปัญญา เขาจะไปทางนี้ ดังนั้นผู้ชำนาญในกรรมและผลของกรรมจะต้องไปสู่เส้นทางของอริยสัจสี่ไง กรรมและผลของกรรมเป็นทุกข์กับสมุทัยไปแล้วไม่ต้องไปหาอีกแล้ว สิ่งที่หาคือนิโรธกับมรรค ในนิโรธกับมรรคล่ะ มรรคเป็นผลนิโรธไม่ใช่ นิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุเพราะฉะนั้นในที่สุดลงที่มรรค เพราะทำเหตุ นี่คือผู้มีปัญญาจะต้องลงตรงนี้อยู่เสมอ คือเจริญองค์มรรคเจริญองค์มรรคอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ถึงมีคำเหล่านี้ใช่ไหม เจริญสติ1วันประเสริฐกว่า100ปีถึงมีคำนี้ไง เจริญสมาธิ1วันประเสริฐกว่า100ปีปัญญา1วันประเสริฐกว่า100ปีวิปัสสนา1วันประเสริฐกว่า100ปี ถึงนิพพาน1วันประเสริฐกว่า100ปีทุกคำเนี่ยมาจากเส้นทางของการปฏิบัติทั้งสิ้น เรียน1วันประเสริฐกว่า100ปีมีคำนี้ไหม ไม่เห็นเลย มีแต่คำว่าศึกษาผู้ใดศึกษาผู้นั้นควร ได้รับการสรรเสริญ แต่ไม่ได้เปรียบว่าเรียน1วันประเสริฐกว่า100ปีไม่เห็นคำนี้นะ ที่1วันประเสริฐกว่า100ปีหมายถึงกลุ่มนักปฏิบัติทั้งนั้นนะ กลุ่มสภาวะทั้งนั้น